สวัสดีครับ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วครับ ชุดประจำชาติไทย เปิดตัวชุดประจำชาติไทยแอนชิลี MUT จะใส่ไปเวทีโลก Miss Universe 2021 แอนชิลี สกอตแคมมิดกลายเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวของประเทศไทยที่ต้องเข้าไปเฉิดฉายบนเวทีโลกในการประกวด Miss Universe 2021 ณ ประเทศอิสราเอลหลังจากที่เธอสามารถคว้าตำแหน่ง Miss Universe Thailand มาได้สำเร็จ เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์แฟนนางงามไม่น้อย ซึ่งหลายคนมองว่าสาววัย 22 ปี ลูกครึ่งไทยออสเตรเลียมีแววที่จะซิวมงที่ 3 ให้ประเทศไทย ล่าสุดเพจ Miss Universe Thailand ได้เปิดตัวชุดประจำชาติพร้อมทั้งระบุข้อความว่า TPN ส่งมวยไทยไปเวทีโลกเผยโฉมชุดประจำชาติไทย นางคาดแอนชิลีเตรียมใส่ขึ้นเวที Miss Universe 2021 ประชันความงามเต็มความสามารถ บริษัท TPN Global จำกัดผู้ถือลิขสิทธิ์การจัดประกวด Miss Universe Thailand ประกาศผลชุดประจำชาติไทย นางคาดสร้างสรรค์โดยแรงบันดาลใจ จากเลือดนักสู้ในตัวหญิงสาวสู่ชุดประจำชาติที่สง่างามอลังการและเปี่ยมไปด้วยความทรงพลังสู่เส้นทางชัยชนะ เตรียมพร้อมให้แอนชิลี สกอตเคมมิดใส่เฉิดฉายบนเวที Miss Universe ครั้งที่ 70 เดินหน้าคว้ามง 3 ในเร็วนี้ ชุดประจำชาติไทยนางคาดฝีมือการออกแบบโดยจตุรนต์แร่เพชรนักออกแบบรุ่นใหม่ไฟแรง ซึ่งเป็นดีไซเนอร์ที่ออกแบบชุดราตรีที่ชนะ 5 จุดจาก 10 จุดบนเวที MUT 2021 ได้รับการโหวตอย่างท่วมท้นและโดนใจแอนชิลีอย่างมาก ได้สร้างสรรค์ชุดประจำชาติไทยไปเวที MU ปีนี้ขึ้นด้วยแรงบันดาลใจ พลังเลือดนักสู้ในตัวหญิงสาว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องข่าวดังหวยเด็ดของเรากันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ